怎么都一百分，再带一百分。
唔係因為一定要好輕身頭
<laughs>
โอ้โห สุดยอดจริงๆ ไม่มีวันซบเซาอย่างแน่นอนนะครับ เรื่องการท่องเที่ยวของเมืองไทยนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ คนจีนมาเยอะมากนะครับ ตอนนี้คนจีนมาเยอะมากในช่วงวันชาติจีนนะครับ ไปตรงไหนก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวจากเมืองจีนนุ่มตีสาวมวยนะครับ เยอะจริง ๆ นะครับทุกคนนี่ครับป่านเพิ่นมาอบุญนะครับนี่ครับยางเต็มครับ ปานมาอบุญป้าป่าปานมาอบุญกฐินเนาะแต่ช่วงออกพรรษาก็จะเป็นช่วงบุญกฐินนะครับนี่ครับ คึกคักจริง ๆ นะครับทุกคนนะครับนี่ครับ โอ้โห ลากกระเป๋ามาเที่ยวได้เลยครับ นี่นี่เป็นสาวจีนนี่ครับ ลงเครื่องมาก็มาเที่ยวได้เลย ยังไม่ต้องเข้าที่พักเนาะ <laughs> นี่ครับ <laughs> โอ้โห ทุกคนนี่ครับป้าดนี่ครับ ด้านนี้เยอะจริงๆนี่ครับ ด้านนี้เยอะจริง ๆ โอ้โห ด้านนี้เต็มคาราเบลครับทุกคนนะครับ นี่ครับ โอ้โห ด้านนี้เยอะจริงๆนี่ครับ ลากกระเป๋ามาเที่ยวเลยนี่ครับ
怎么都一百分，再带一百分。
唔係因為一定要好輕身頭花。
สุดยอดจริงๆครับพี่น้องนี่ครับโอ้โหวันนี้ วันนี้เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะครับ ป๊าดนี่ครับ คนเยอะจริงๆคนเยอะจริงๆครับ ในช่วง หยุดยาววันชาติจีนเนาะในช่วง Golden Week นี่ครับโอ้โหทุกคนนี่ครับยางเต็มครับ ป๊าดนี่ครับ เป็นนุ่มตีเป็นสาวมวยเป็นบ่าวฝรั่งครับโอ้โห พี่น้องเอ้ยนี่ครับ วันนี้คึกคักจริงๆวันนี้คึกคักจริงๆครับนี่ครับ เดินกันเต็มเลยนะครับวันนี้ ป๊าดเนาะ โอ้โหเห็นแล้วก็มีความสุขเห็นแล้วก็ชื่นใจ ออกมาจากประตูสิบแปดนะครับแล้วก็เข้ามาเที่ยวตรงนี้นะครับ นี่ครับพี่น้องนะครับย่างแบบชิวๆนะครับ อือหือสุดยอดจริงๆเห็นแล้วก็มีความสุขอีกแล้วเช่นเคยนะครับ นี่ครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับ เยอะจริงๆเยอะจริงๆนะครับ โอ้โห แล้วเราจะไปมุมไหนเราจะไปตรงหน้าหรือว่าจะมา ด้านหลังดีครับทุกคน <laughs> นี่ครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆไม่มีวันซบเซาอย่างแน่นอนนะครับเรื่องการท่องเที่ยวของเมืองไทยนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ คนจีนมาเยอะมากนะครับตอนนี้คนจีนมาเยอะมากในช่วงวันชาติจีนนี่ครับ ไปตรงไหนก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวจากเมืองจีนนุ่มตีสาวมวยนะครับ เยอะจริงๆนะครับทุกคนนี่ครับ ด้านนี้กันหลายด้านหลังกันหลายตอนนี้บอนัสสับสน <laughs> เราจะไป ด้านไหนกันดี <laughs> นี่ครับ โอ้โห เดินชิวๆเดินเต็มถนนเลยนะครับทุกคนขอกราบทักทายสำบายดีเด้อสวัสดีนะครับ เอฟ ซี เด้อเดี๋ยวคลิปนี้บอนัสจะขอพาทุกคนมาเที่ยวมาชมนะครับมาเบิ่งบรรยากาศเนาะ ของการท่องเที่ยวของเมืองไทยนะครับ ในช่วง วันชาติจีนในช่วงหยุดยาวนะครับนี่ครับหนุ่มตีสาวมวยป้าติโทพี่น้องเอ้ยนี่ครับ ด้านนี้ก็หลายนี่ครับ ด้านตรงหน้าของทุกคนนี้เต็มเต็มครับ นี่ครับ โอ้โห ตอนนี้นักท่องเที่ยวจากเมืองจีนกลับมาเที่ยวเมืองไทยเหมือนเดิมครับกลับมาเที่ยวเมืองไทยอีกแล้วครับตอนนี้ นี่ครับ แต่ถ้าฝรั่งก็มาเที่ยวเป็นปกตินะครับแต่หนุ่มตีสาวหมวยก็ กลับมาเมืองไทยเหมือนเดิมเนาะ ไม่มาเมืองไทยแล้วจะไปไหนนะพี่น้องนี่ครับ ด้านนี้ก็ใช่ครับนี่ครับโอ้โห ปาติโทปาติโท เยอะจริงๆนี่ โอ้โห นี่ครับพี่น้องป่านเพิ่นมาเอาบุญนะครับนี่ครับยางเต็มครับ ปานมาเอาบุญป้าป่าปานมาเอาบุญกฐินเนาะแต่ช่วงออกพรรษาก็จะเป็นช่วงบุญกฐินนะครับนี่ครับ คึกคักจริงๆนะครับทุกคนนะครับนี่ครับ โอ้โห เห็นแล้วก็มีความสุขเห็นแล้วก็มีความสุขบางคนก็มากินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวครับนี่ครับ โอ้โหด้านตรงหน้าของทุกคนนี่ก็เต็มเต็มครับ นี่ครับพี่น้อง มองนี่กาสมก็เป็นตลาดที่โด่งดังเนาะถ้าเพิ่มมาเมืองไทยก็ต้องมาเมืองนี้ครับถ้าไม่มาก็ถือว่ามาไม่ถึงนะครับนี่ครับสามหมวย <laughs> โอ้ยเนาะซื้อเจอซื้อเจอ เสียงพูดแบบนี้ใช่แน่นอนสาวหมวย <laughs> สาวจีน <laughs> นี่ครับพี่น้อง ย่างแบบชิวๆมาย่างกินแบบชิวๆมีความปลอดภัยครับมาเที่ยวเมืองไทยปลอดภัยอย่างแน่นอนนะครับ นี่ครับมาซื้อเสื้อผ้าสองตัวร้อยนะครับหนึ่งตัวก็หกสิบห้าบาทมาซื้อเกิบครับ นี่ ร้านนี้ ขายดีสุดๆนี่ครับร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดนี่ครับที่เห็นนี้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทั้งนั้นนะครับหน้าตาตีๆครับนี่ครับมากินก๋วยเตี๋ยวเป็ด duck noodle ครับ duck noodle ครับ โอ้โหทุกคนนะครับป้านี่ครับ เยอะจริงๆเนาะนี่ครับ ฝนหยุดแล้วก็มาเที่ยวกันเลย บ่าวนัดก็ลุ้นครับลุ้นว่าฝนจะเซาตกบ่นะครับเพราะว่าตกตั้งแต่ ห้าโมงเช้าเนาะหอดบ่ายสามมับครับ แต่ก็อยากจะให้ตกในช่วงกลางคืนเนาะช่วงสักตีหนึ่งตีสองนะครับช่วงนอนนะครับ <laughs> ช่วงนี้ช่วงเวลา ช่วงกลางวันไม่อยากให้ตกนะครับเพราะว่านักท่องเที่ยวก็กำลังออกเที่ยวนะครับ นี่ครับ นี่บ่าวฝรั่งออกมาจากห้องน้ำครับล้อหล่อณวันถ่ายคลิปนี้ก็น่าจะประมาณ เสาสี่ ล้านกว่าคนเกิบ เสาห้านะครับ ประมาณเสาสี่ สามแสนถึงห้าแสนนะครับณวันถ่ายคลิปนี้ครับ เดี๋ยววันอังคารหน้าก็ ทางการไทยเพิ่นก็จะเปิดเผยยอดนะครับในช่วงวันอังคารในช่วงค่ำๆนะครับน่าจะไม่เกินบ่ายสามครับ เดี๋ยวบอนัสจะเอาไปโพสต์ในชุมชนเด้อ นี่ครับ บางคนก็จะเข้าไปตามซอยตามตอกซอกซอยครับ แต่ถ้าคนมาย้างอยู่ตรงนี้ก็มาย้างชมภาพบรรยากาศนะครับมาย้างชิวๆครับ แต่ถ้าใครจะซื้อเสื้อผ้าก็จะเข้าไปตามร้านต่างๆนะครับ ดังนั้นเดินตรงนี้เหมือนน้อยเหมือนน้อยแต่ไม่น้อยนะครับเพราะว่านักท่องเที่ยวก็เข้าไปตามตอกซอกซอยเนาะไปหาซื้อเสื้อผ้านะครับ ลืมบอก เอฟ ซี นะว่าตรงนี้คือที่ไหน <laughs> แต่ถ้า เอฟ ซี กรุงเทพมหานครเนาะก็คงรู้ว่าตรงนี้คือที่ไหนนะครับแต่ถ้า เอฟ ซี คนไหนที่ไม่เคยมากรุงเทพมหานครก็คงไม่รู้ว่าตรงนี้คือที่ไหนเนาะ นี่ครับโอ้โหพี่น้องเอ๋ยนะครับ เต็มเต็มวันนี้นี่ครับ นี่ครับ ลากกระเป๋าแล้วก็มาเที่ยวเลยนะครับ <laughs> สุดยอดจริงๆเมืองไทยโอ้โห นี่ครับ ตรงนี้ก็คือตลาดนัดจตุจักรนะครับกรุงเทพมหานครเด้ออยู่ตรงข้ามหมอชิตเก่าครับอยู่ตรงข้ามหมอชิตเก่าครับ จตุจักร Weekend Market นะครับ โอ้โหพี่น้องเอ้ยบ่าวนัทมีความสุขบ่าวนัทมีความสุขจริงๆวันนี้ที่เห็นนักท่องเที่ยวมาเยอะนะครับ แต่ช่วงก่อนถ่ายคลิปฝนตกนะครับช่วงก่อนถ่ายคลิปฝนตก ก็ตกตั้งแต่โอ้ตกตั้งแต่ห้าโมงเช้าเนาะฮอด บ่ายสามมับครับ นี่ครับ ถ้าฝนไม่ตกวันนี้ก็คงจะ เดินแทบไม่ได้วันนี้นี่ครับ นี่ เป็นสาวจีนโอ้ยบ่าวนัทมีความสุข ที่เห็นนักท่องเที่ยวจากเมืองจีนมาเที่ยวเหมือนเดิมนะครับ มาซื้อโมกมาซื้อเขาซื้อของครับ สินค้าก็ราคาถูกถูกครับพี่น้อง สินค้าราคาถูกมากครับ ห้าสิบบาทหกสิบบาทบางหารกะสามตัวร้อยนะครับเสื้อผ้านะครับ นี่ครับ ด้านนี้ก็ลายครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับ โอ้โห เมื่อคำสีวอเดอร์ <laughs> ถ้าเผื่อวางเนาะถ้าเผื่อไม่เคยมาถ้าใครไม่เคยมาก็ขอเชิญนะครับ ขอเชิญให้มาเที่ยวสักครั้งนะครับมาเที่ยวเดินเที่ยวเดินชมแบบเบานัดนะครับ เอ ตอนนี้ย้อนแสง นี่ครับสาวหมวย <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยนะครับสาวจีนมาเยอะมากตอนนี้สาวจีนมาเที่ยวเมืองไทยเหมือนเดิม เอ มันย้อนแสงพี่น้องเอ้ยครับ บ่าวนัทมองในกล้องนี้ดูมืดๆนะครับ ก็กลัวภาพไม่ดีเนาะก็กลัวเสียซื่อนะครับ <laughs> นี่บ่าวฝรั่งมายืนฟังเพลง <laughs> มายืนฟังเพลงบางคนก็เพิ่งมาครับออกมาจาก เอ็ม อาร์ ที สถานีกำแพงเพชรด้านนี้ กำแพงเพชรด้านนี้ นี่ทุกคนนี่ครับ โอ้โห นี่ครับ ยางแบบชิลๆออกมาจาก เอ็ม อาร์ ที นะครับ นี่สาวจีน โอ้ยนะพี่น้องนี่ครับ สุขใจสุขใจอันนี้หน้าตาคล้ายบาวญี่ปุ่นนี่ครับ อ๋อแต่ตอนพูดเป็นคนจีนนะครับ <laughs> นึกว่าเป็นบ่าวเจแปนแต่ตอนพูดเป็นคนจีน โอ้โหพี่น้องเอ้ยนี่ครับ บรรยากาศแบบนี้เนาะ ไม่มีที่ใดนะในอาเซียนนี้ไม่มีที่ใดนอกจากไทยแลนด์นอกจากเมืองไทยนะครับ ในอาเซียนนี้บรรยากาศที่เที่ยวได้ทุกวันนี้ครับ ต้องที่เมืองไทยเท่านั้นนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนนักท่องเที่ยวก็ยังมานะครับ นี่ครับ เลี้ยวขวาก็จะเป็น โซนสตรีทฟู้ดเลี้ยวขวา ปะ เราขอเลี้ยวขวาครับ ถ้าฝนไม่ตก รับรองว่าวันนี้เดินไม่ได้อย่างแน่นอน <laughs> ถ้าฝนไม่ตกเดินไม่ได้อย่างแน่นอน ด้านนี้เป็นสตรีทฟู้ดขายดีดีครับพวกลูกชิ้นพวกน้ำมะพร้าวปั้นนะครับพวกไอศครีมก๋วยเตี๋ยวไส้กรอกหมูปิ้งครับด้านนี้นะครับ มาซื้อไส้กรอกนะครับ นี่ทุกคนตรงหน้านี้ก็โอ้โหนี่ครับ ตรงหน้านี้ก็นักท่องเที่ยวทั้งหน้านี่ครับมากินน้ำมะพร้าวครับ โอ้โห นี่ครับ โซนนี้ครับ โซนนี้ขายดีดีครับโซนของกินนี่ครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้ยหนอนี่ครับเห็นแล้วก็มีความสุขนะครับเห็นแล้วก็มีความสุขนักท่องเที่ยวก็มาคือเก่าครับ นี่ครับพี่น้อง ป๊าดด้านนี้เยอะจริงๆนี่ ด้านนี้เยอะจริงๆครับทุกคนนะครับโอ้โหนี่ครับ วัดตีโท มาโซนนี้เยอะจริงๆนี่ครับ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมารวมตัวอยู่ย่านนี้เนาะอยู่ย่านของกินนี่ครับนี่โอ้โหด้านนี้ก็เต็มเต็มครับ โอ้โห วันนี้ก็คึกคักนะครับวันนี้นี่ครับ นี่สาวจีนสาวหมวย ด้านพุ้นก็ลากกระเป๋าแล้วก็มาเที่ยวเลยครับ นี่พี่น้องนี่ครับ ลงเครื่องมาแล้วก็มาเที่ยวได้เลยนะครับเมืองไทยครับนี่ครับลากกระเป๋ามาเที่ยวได้เลยครับนี่นี่เป็นสาวจีนนี่ครับ ลงเครื่องมาก็มาเที่ยวได้เลย ยังไม่ต้องเข้าที่พักเนาะ <laughs> นี่ครับ โอ้โหทุกคนนี่ครับป๊าดนี่ครับด้านนี้เยอะจริงๆนี่ครับด้านนี้เยอะจริงๆ โอ้โหด้านนี้เต็มคาราเบลครับทุกคนนะครับนี่ครับ โอ้โห ด้านนี้เยอะจริงๆนี่ครับ ลากกระเป๋ามาเที่ยวเลยนี่ครับ โอ้โหอะไรกันนี่นี่ครับ นี่ <laughs> เป็นสาวจีนเป็นบ่าวจีนนี่ครับลากกระเป๋า มาเดินชิลๆนะครับมาเดินชมชิลๆนะครับมาเที่ยวเมืองไทยครับ โอ้โหทุกคนนะครับหลายหลายครับนี่ครับ โอ้ยหน่อย <laughs> ก็ต้องขอเชิญทุกคนนะครับถ้าใครยังไม่เคยมาเด้อขอเชิญให้มาเดินเที่ยวเดินชมนะครับมาดูบรรยากาศเนาะ การท่องเที่ยวของไทยนะครับ โอ้โห นี่ครับเพิ่นก็จะเลี้ยวซ้าย จะเข้าไปได้เอ่ยสงสัยจะเข้าที่พักเนาะ เลี้ยวซ้ายเข้าที่พักครับไปเราก็ไปต่อ นี่ครับ ลากกระเป๋าก็มาครับ นี่ครับมาซื้อ พวกทรงสางเซอร์สางครับ บางคนก็จะเข้าไปในซอยครับบางคนแต่บอนัสก็ไม่ขอเข้าไปในซอยนะครับ เพราะว่าถ้าเข้าไปในซอยก็คงจะใช้เวลา ก็คงจะ เกินหนึ่งชั่วโมงนะครับ <laughs> แต่คลิปนี้ก็จะไม่ให้เกินครึ่งชั่วโมงครับเพราะว่า เอฟ ซี ก็ชอบเข้ามา คอมเมนต์คอมเมนต์เนาะ คอมเมนต์แซวบอกว่าบอนัสชอบถ่ายคลิปยาวนะครับ <laughs> คลิปนี้ก็จะไม่ให้เกินครึ่งชั่วโมงเด้อ นี่ครับพี่น้องนี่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 สาวมวยสาวมวยนี่ครับโอ้โห นี่ สาวมวยสาวมวยนี่ครับป๊าด โอ้โห น่ารักจริงๆน่ารักจริงๆ <laughs> โอ้ยเนาะมีความสุขจริงๆมีความสุขจริงๆ นี่บ่าวฝรั่งมากินน้ำมะพร้าวครับ นี่ครับสามมวยครับ <laughs> ไม่มาเที่ยวเมืองไทยแล้วจะไปไหนเนาะ จะให้ไปเที่ยว กัมพูชาป่ะครับ ไปแล้วจะไปดูอะไรเนาะ ลงเครื่องมา ออกจากสนามบินเตโชก็โอ้โห โคตรกันดารนะครับ อาหารการกินก็หายากครับมาเมืองไทยนี่มีทุกอย่างครับ กินได้ซอดแจงครับ เมืองไทยครับ ถ้าไปที่อื่นไปได้แค่ครั้งเดียวนะครับ แต่มาเมืองไทยมาแล้วอยากมาอีกนะครับ โอ้โหเห็นแล้วก็ชื่นใจนะครับทุกคน ตอนนี้เข่าของบอนัสเริ่มไม่ค่อยดีครับตอนนี้ เดินมากนี้ปวดเข่าตอนนี้นะครับสงสัยจะ ถ่ายทำ YouTube จะได้ไม่ยาวบ่เนาะ <laughs> สงสัยจะได้ไปนั่ง reaction อยู่ห้องบ่ครับ <laughs> สงสัยจะได้ไป reaction อยู่ห้องไป ดูคลิปคนอื่นนะครับมา นั่งอยู่ห้องก็ได้ตังค์นะครับ <laughs> เดินเลาะนี้เหนื่อยซะเหลือเกินปวดเข่า นี่ครับ โอ้โหโซนนี้ก็หลายพี่น้องเอ้ยนี่ครับ นี่ครับป้าดนี่ครับ ฝนหยุดตกนักท่องเที่ยวก็ออกจากห้องเนาะ ก็ออกมาเที่ยวออกมาเดินนะครับนี่ครับ ฟังเสียงว้าวเบิงหน้าตานี้คนจีนเยอะมากนะครับคนจีนมาเมืองไทยเยอะมากในช่วงนี้นะครับ โอ้โห เยอะจริงๆมาแล้วก็ชื่นใจ โอเคนะครับทุกคนมาถึงประตูสิบแปดแล้วนะครับ ต่อไปต้องขอตัวกลับบ้านเด้อ ก็ขอเชิญทุกคนมาเที่ยวนะครับแล้วก็ขอให้ช่วยฝากไลค์ฝากแชร์ให้บอนัสด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าเด้อสำบายดีเด้อสวัสดีนะครับบ๊ายบาย โอ้โหวันนี้คึกคักจริงๆวันนี้คึกคักจริงๆโอ้โห สุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ บ๊ายบาย